รีวิวการไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีกับทัวร์
ในงบ
สองหมื่นนิดๆที่ได้ลัดเลาะตะลุยเที่ยวไฮไลท์ที่ใบไม้เปลี่ยนสีแถบภูมิภาคคันไซไปจนถึงชูบุที่เที่ยวยอดฮิตหมู่บ้านชิราคาวาโกะที่เที่ยว
จุด ตลอด ทั้ง เช่น และ
unseen เมืองแห่งสายน้ำกินอาหารอร่อยถูกปากดีติดแหล่งช้อปปิ้งใครที่กำลังจะมาญี่ปุ่นต้องการความคุ้มเที่ยวแบบหลาย
ยัง กิน พัก ใคร แล้ว
ๆ เมืองดูเลยค่ะ
ต้อง
โดยรอบนี้เราก็มากับทัวร์ของ Planet Holiday Travel ทัวร์เขาก็จะพาเราไปเที่ยวเมืองโอซาก้าเกียวโตทากายาม่าซึโมโตะนาโกย่ากาโนกิฟุเรียกได้ว่ามารอบเดียวเก็บทั้งภูมิภาคคันไซและชูบุไปเลยค่ะ
ซึ่ง โอ มา นัก เรียก
บินดึกถึงเช้าเที่ยวต่อได้เลยไม่ต้องเสียเวลา โปรแกรมเที่ยวคือประทับใจทุกโปรแกรมไปสัมผัสหมู่บ้านมรดกโลกหรือหมู่บ้านชิราคาวาโกะได้ไปหนึ่งในจุดที่สวยที่สุดสำหรับดูใบไม้เปลี่ยนสีหุบเขาโครังเค
ได้ หรือ ที่ เที่ยว
unseen วิวสวยเหมือนภาพวาดเมืองแห่งสายน้ำโจฮาจิมังเมืองเก่ากลิ่นอายุคเอโดะเมืองนาราอิมีไฮไลท์เป็นสะพานคิโซโอฮาชิเที่ยวย่านเมืองเก่าลิตเติ้ลเกียวโตไปเห็นความอลังของปราสาทไม้เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นปราสาทมาซึโมโตะเที่ยววัดเงินสวนสวยแห่งเกียวโตวัดกินคาคุจิศาลเจ้าเทพเจ้าจิ้งจอกศาลเจ้าฟูชิมิอินาริมีเสาโทโรอิกว่าหมื่นต้นเปิดประสบการณ์ใหม่ๆการเข้าร่วมเรียนพิธีชงชาแบบญี่ปุ่นแท้ๆได้ไปดูไร่วาซาบิไดโอไร่วาซาบิที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
ยัง กู เที่ยว ยัง ที่ และ ยัง ได้ ที่ ยัง ได้ หรือ เที่ยว หรือ ที่ ได้ ยัง ได้ หรือ
ส่วนสายช็อปก็คือต้อง love ค่ะ ได้ช็อปที่ย่านชินไซบาชิช้อปปิ้งใจกลางโอซาก้ามีกิมมิกอย่างป้ายดงทงโบริกุริโกะช็อปที่
แหล่ง ที่ ได้
Jazz Dream Outlet Outlet Mall ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ได้เดินช็อปที่ถนนเก่าแก่แห่งเกียวโตย่านเกียออนย่านคาซาเอะแห่งนาโกย่า
ได้ อย่าง และ
ในส่วนของอาหารก็กินดีอร่อยถูกปากชาบูหมูทอดทงคัตสึเซตอาหารแบบญี่ปุ่น
ทั้ง และ
ได้นอนโรงแรมเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ทุกคืน
ได้
ซึ่งเราไม่ต้องขนของเองค่ะ ไกด์ดูแลดีจัดการทุกอย่างให้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นน่ะเที่ยวได้ทั้งปี ไม่ว่าจะฤดูไหนๆก็สวยต่างกันไป
ไม่
โดยทัวร์เขาก็ยังมีเส้นทางญี่ปุ่นอีกหลายเมือง เช่นโตเกียวฟูจินิโก้ฮอกไกโดและอื่นๆอีกมากมายเลยว่ามากับ
บอก
Planet Holiday Travel เนี่ยรอบก็ประทับใจค่ะทัวร์ดีมีโปรไม่ทิ้งไม่เททัวร์จองหน้าร้านและกรุ๊ปเหมาทั่วโลก
กี่ ทัวร์ ทั้ง
ราคาสบายๆแต่ได้ไปแบบพรีเมียม